แต่ยังว่ามา
ได้ยินแต่เสียงไอเพิ่นก็ดีใจแล้วดิ
อืม ไอ้ใส่ให้แน่สนุกพี่น้องคนอยากได้ยินมากันนะ
เอฟ ซี
โอ้เมื่อนี่ดีใจไว้พี่น้องมาหาเซียนนี่พันกว่าท่าน
เห็นเป็นเด่นเลย
ในบ้าน
สวยเมื่อนี่สวย
เด่นหกคู่ ชัดเจน
เด่นหกคูคือเก่าเด้อครับ
แต่จะสิเข้าตัวเจาะหรือว่าเข้าเตี้ย
รองหกคู่
ครับ หาลังเทือมันกับว่าเขาตัวเจาะเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้พี่น้องลงทุนไปทุกตัวเลยครับ
บ่เข้าตัวเจาะดิ ตัวเจาะเบิ่งให้ซื้อสิเข้าตัวเจาะบ่
แมน
ครับ จริงๆแล้วเซียนเพิ่นกับว่ามันใจท่อกันหมดสุโตนเอาว่าซั่น
แต่ว่าเพิ่นหัน
เจาะเบิ่ง
วงไว้ซื่อเนาะ
เจาะเบิ่งมันสิเข้าตัวเจาะบ่
ครับ แต่ว่าเจาะไว้ให้
เจาะไว้ให้
แต่ว่าวันวางวันจันทร์หันมันบ่เข้าตัวจอเนาะ
เนี่ย เอา
มื่อนี้สามตัวมีสามหางเนาะมือนั้นสามตัวมีหางเดียวไว้เกือบโปะ
ทางเดียวโดด
อืม
เกือบแตกสามตัวเนาะเสี้ยนมือนั้นเนาะ
เอา
นะมื้อนี้เก้าสามหก
พร้อมแล้วยก
เด่น
เอายกได้เลยครับพี่น้อง
เปิด
เอา
ก็เตรียมแคปเลยครับ แคปไปเรื่อยๆคุยกันไปนั่มครับ เอาค่อยๆหมุนมาตรงๆได้เสี้ยนเพิ่นที่ว่าเห็นแต่หูเสี้ยนเพิ่นที่ว่าอีกแล้ว
อย่างคือ เอฟ ซี ว่าเนาะค่ะเพิ่นว่าคนเก่งพูดไม่เยอะ
อืมแม่น
คนพูดเยอะไม่เก่ง
แม่น
แสดงว่าพูดเก่งเหรอ
เซียนโอ้พ่อไปทางไหน
เป็นไปทางนั้นกล้องนี่
ไปเอาไปมันรอบก่อนจังขึ้นมา
เด่นหกและสามนะครับขออนุญาตอ่านให้พี่น้องฟังจักน้อยนะครับ
เอา อ่าอ่านเป็นน้ำ
จับคู่สองตัวมีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ศูนย์เก้า ห้าเจ็ด สามเจ็ดสามแปด สามเก้าสี่เก้า ห้าเก้าสามหก สี่เจ็ดและสี่แปดนะครับ
ตัวเป็นเจาะบัดนี้ว่า
สามตัวมีเก้าสามเจ็ดเก้าสามหกและหนึ่งสามเจ็ด ตัวที่เสียดเน้นให้คือหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสามแปดห้าเก้าและสามหกนะครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
แคปเลยนะครับท่านผู้ชม
อืม มาบัดนี้เซียน
แคปหน้าจอไปขยายเอานะครับ
เปลี่ยนกันไปนะคะเดี๋ยวค่อยมาทางนี้อีกเนาะค่ะ ใจเย็นๆนะคะ เอฟ ซี ใครที่ยังไม่เห็นนะคะ ใจเย็นๆนะคะ
จดทันบ่ตี
ฮะ
อ่า
หมุนไปเรื่อยๆ
หมุน ยกไปอีกนิดนึงเส้นโอเคครับโอเค
นี่วะ
เอาพี่น้องแคปเลยครับ
เอาแคปหน้าจอเลยครับพี่น้อง
ตอนนี้มันถือเป็นช่วงท้ายนะครับเป็นช่วงท้ายแล้วนะครับ แคปได้แคปเลยครับ
มาแล้วนะคะ ชัดเจนไหม ชัดเจนบาย เอฟ ซี
สามตัวตัวเน้นก็มูกับตัวเต็มซีนละ
ตัว
ตัวแต้มสีมันมาครับ
อืมตัวคาดว่าอืม
เก้าสามหก
ตัวคาดว่าคือก็มู
เก้าสามหกเนาะ
ตัวที่เสี้ยนเมดมัก
เฉพาะตัว
อืม มักส่วนตัว มักส่วนตัว
ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ
ชัดแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี
อ่ะพี่น้องกะที่เห็นกันทุกท่านนะเด้อครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับชัดเจนแล้วนะครับ ไปขยายเบิ่งเอานะครับ